ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกๆคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Wrestling Mode รายการที่จะสรุปผลแมตช์มวยปล้ำหญิง วิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิง และรายงานข่าวสารที่น่าสนใจในวงการมวยปล้ำหญิง เพื่อคนที่ชื่นชอบในมวยปล้ำหญิง โดยผู้หญิงที่ชอบดูมวยปล้ำหญิงอย่างเรานะคะและเราแมวเบี้ยนจะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้เองค่ะ สำหรับเทปนี้นะคะก็จะเป็นเทปที่ 94 ของรายการ Wrestling Mode แล้วล่ะฮะซึ่งในเทปนี้เนี่ยก็จะเป็นการสรุปผลแล้วก็วิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้นในศึกใหญ่ประจำเดือนตุลาคมจากทางสมาคม NWA อย่างศึกมันอ่านว่าอะไรวะแป๊บนึงนะขอ search ก่อนศึก Samhain 2023 นั่นเองฮะคือสำหรับใครที่สงสัยว่าไอ้ Samhain ที่เป็นชื่อศึกเนี้ยมันแปลว่าอะไรเราไปหามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือหาตอนที่จะหาวิธีการอ่านออกเสียงชื่อศึกนี้นี่แหละเพราะว่าตอนเรานั่งดูกับเอเลนาแชมเบอร์สแล้วก็บอยบายหมดเนี่ยเรียกว่าสามเฮี้ยนเลยนะคือมันเป็นชื่อ original ของเทศกาลวันฮาโลวีนที่พวกเรารู้จักกันในทุกวันนี้นี่แหละคือมันเป็นชื่อเดิมนั่นเองนะคะแค่นั้นเลยจริงๆแล้วศึกนี้ก็คือจัดขึ้นในเดือนตุลาคมเพราะงั้นอ่ะโอเคเข้าใจได้นะคะอ่ะเข้าเรื่องดีกว่านะคะคืออันที่จริงแล้วเนี่ยเราจะข้ามศึกใหญ่นี้ของสมาคม NWA ไปเลยก็ได้นะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรให้พูดถึงมากอยู่แล้วนะคะในแง่ของความสำคัญกล่าวก็คือมันไม่ได้มีแมตช์ที่ดีเลิศประเสริฐศรีจนน่าพูดถึงอะไรขนาดนั้นนะคะมันไม่ได้มีเหตุการณ์ที่สำคัญอย่างการได้เสียแชมป์เกิดขึ้นจนจำเป็นต้องพูดถึงขนาดนั้นเหมือนกัน Mood and Tone ของศึกนี้เนี่ยมันเหมือนกับอีเวนต์พิเศษที่จัดขึ้นมาในช่วงเดือนตุลาคมเพื่อให้เข้ากันกับเทศกาลสยองขวัญอย่างฮาโลวีนมากกว่านะคะก็ดูจากชื่อศึกก็น่าจะพอบอกได้แล้วอะเนาะแล้วก็จะสังเกตเห็นได้นะคะจากการที่นักมวยปล้ำหญิงส่วนมากที่ขึ้นปล้ำในศึกนี้เนี่ยใส่ชุดคอสเพลย์เป็นนู่นนั่นนี่กันแบบสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะคะและใช่ฮะสำหรับเราแล้วเนี่ยนี่คือสิ่งที่ดีงามที่สุดในศึกนี้แล้วนะคะหยอกหยอกหยอกเล่นนะไม่ใช่หรอกสาเหตุที่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราตัดสินใจที่จะทำ recap แล้วก็รีวิวศึก Samhain ของสมาคม NWA เนี่ยเป็นเพราะว่าเราอยากหาเรื่องมาพูดถึงงาน production ของสมาคม NWA ต่างหากนะคะนั่นคือประเด็นหลักที่เราอยากจะพูดนะคือถ้าหากว่าคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนเนี่ยเคยดูแมตช์มวยปล้ำของสมาคม NWA ผ่านตามาบ้างนะคะเอาง่ายๆเลยแค่ศึกใหญ่นี้กับก่อนหน้านี้เปรียบเทียบกันก็ได้จะสังเกตเห็นได้เลยนะคะว่า production ของมันเนี่ยดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลยทีเดียวทั้งขนาดของสนามที่จัดเวที ทางเดินเปิดตัวแสงสีเสียงไปจนถึงคุณภาพการถ่ายทำมุมกล้องหรือแม้กระทั่งการตกแต่งฉาก คือมันแตกต่างจนเหมือนกับว่าเป็นคนละสมาคมไปเลยนะคะซึ่งมันเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นแล้วนั่นแหละ เพราะมันดูดีขึ้นจริงๆนะ มันดูแพงขึ้นมากๆเลย ซึ่งโอเค มันอาจจะไม่ได้มีผลมากกับแฟนประจำอย่างเราที่ดูเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ แต่มันมีผลแน่นอนกับแฟนหน้าใหม่ที่เพิ่งจะแวะเข้ามาดู นึกออกไหม คือถ้าหากว่าสมาคมสามารถสร้าง first impression ที่ดีกับคนดูได้อะมันก็ถือว่ามีชัยไปมากกว่าครึ่งแล้ว ซึ่งหนึ่งในสิ่งที่คนดูต้องเห็นก่อน บางทีเห็นก่อนแมตช์มวยปล้ำด้วยซ้ำไปก็คืออะไรก็ production นี่แหละ เพราะงั้นมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะคะที่มันมีการเปลี่ยนแปลงตรงจุดนี้เกิดขึ้นในสมาคม NWA อันที่จริงแล้วเนี่ยเราพอจะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้เนี่ยตั้งแต่ในรายการรายสัปดาห์ของสมาคม NWA แล้วนะ เพราะเราได้ข่าวมาว่าลุงบิลลี่คอแกนเจ้าของสมาคมเนี่ยได้ลงทุนปรับปรุง production ของสมาคมไปเป็นเงินก้อนใหญ่เลยแหละ แต่ก็ไม่คิดไงว่าในศึกใหญ่เนี่ยมันจะออกมาดูดีได้ขนาดนี้เลย คือเอาเข้าจริงแล้วนะเราคาดหวังว่าที่สมาคม Impact กำลังจะ rebrand กลับไปเป็นสมาคม TNA จะสามารถทำ production ออกมาได้ดูดีประมาณนี้เลยนะ คือถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยบอกเลยนะคะว่าขายขี้หน้าสมาคม NWA แย่เลยอะแต่แน่นอนนะคะว่าต่อให้ production ดี แต่ถ้าการ booking ไม่ดีเนี่ยมันก็นะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ แต่เราไม่ค่อยเป็นห่วงในฝั่งของลีกหญิงสักเท่าไหร่หรอกนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูมาเนี่ยถือว่า ค่อนข้างที่จะโอเคเลยอ่ะทีนี้พูดถึงเรื่อง production ไปเยอะพอสมควรแล้ว จะไม่ให้พูดถึงตัวแมตช์เลยก็ไม่ได้เนาะ เพราะงั้นเดี๋ยวไปฟัง recap แล้วก็รีวิวทุกแมตช์มวยปล้ำหญิงที่ได้เกิดขึ้นในศึก Samhain ในช่วงถัดไปของรายการ Wrestling Mode เทปนี้กันได้เลยนะคะ เอาละฮะสำหรับศึก Samhain ในครั้งนี้นะคะ ก็ได้ถูกจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 28 ตุลาคม ปี 2023 นะคะ โดยที่ในครั้งนี้เนี่ยก็ได้ไปจัดขึ้นที่สนาม Temple Live at Cleveland Masonic เมืองคลีฟแลนด์รัฐโอไฮโอ ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะและสำหรับแมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้นในศึก Samhain ครั้งนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 แมตช์ด้วยกันนะคะได้แก่แมตช์แรกเลยเนี่ยจะเป็นแมตช์สี่เศร้าชิงตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของแชมป์โลกหญิง NWA นะคะระหว่าง Samantha Starr Mr. Kate Chelsea ที่ไม่ใช่เชลซีกรีนอะแล้วก็ทิฟฟานี่นีเวสนะคะซึ่งแมตช์นี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นในช่วง pre-show นั่นเอง แมตช์ที่ 2 จะเป็นแมตช์ชิงแชมป์โลกแท็กทีมหญิง NWA ระหว่างทีม Pretty Empower ของ Ella Envy และ Kylie Page ซึ่งเป็นแชมป์นะคะกับทีมของนาตาเลียมาโควาแล้วก็เทเลอร์ไรซิ่งนั่นเองฮะส่วนแมตช์ที่ 3 เนี่ยจะเป็นแมตช์ชิงแชมป์โลกหญิง NWA ระหว่างเคนซี่เพจซึ่งเป็นแชมป์นะคะกับรูตี้เจ เอาละฮะทีนี้เนี่ยเรามาเริ่มกันที่แมตช์แรกอย่างแมตช์สี่เศร้าชิงตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของแชมป์โลกหญิง NWA ก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะแต่ว่าเราขอบอกเอาไว้ก่อนเลยก็แล้วกันว่าแมตช์นี้เนี่ยเราจะขออนุญาตรายงานผลอย่างเดียวโดยที่ไม่วิจารณ์อะไรมากแล้วก็จะไม่ให้ดาวก็แล้วกันนะฮะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าเราอ่ะเพิ่งรู้ว่าเอ้ามันมีแมตช์นี้ในช่วง pre-show ด้วยหรอวะก่อนที่เราจะเริ่มอัดเทปนี้ได้ไม่กี่นาทีเองนะคะเราก็เลยไปนั่งย้อนดูมาแป๊บหนึ่งซึ่งมันแป๊บหนึ่งจริงๆแหละเพราะว่าแมตช์มันแค่3นาทีแล้วจบนะคะแค่3นาทีเองอ่ะบางทีนั่งปลดทุกข์หนักยังไม่สุดเลยนะคะแล้วเราก็ดูแบบผ่านๆด้วยอ่ะก็เลยอ่ะขอรายงานผลอย่างเดียวก็แล้วกันนะคะสำหรับผลของแมตช์นี้เนี่ย Samantha Star สามารถเอาชนะมิสตาเคทเชลซีแล้วก็ทิฟฟานี่นีเวสไปได้นะคะโดยการจับมิสตาเคทใส่ท่า Star Struck DDT ชื่อท่าคุ้นไหมจนจับกดจนนับถึง 3 ไปได้นะคะทำให้ Samantha Star เนี่ยกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้แล้วก็ได้รับสิทธิ์เป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของแชมป์โลกหญิง NWA ไปในทันทีนะคะนิดนึงก็แล้วกันอันที่จริงมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เกินความคาดหมายขนาดนั้นนะคะที่ Samantha เป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ไปเนาะเพราะว่าเธอเนี่ยดูเป็นคนที่มีภาษีดีที่สุดในบรรดานักมวยปล้ำหญิงทั้ง4คนในแมตช์นี้เลยนะภาษีดีไม่ได้หมายความว่าโมเมนตัมดีนะคะเพราะว่าเอาจริงๆคนที่เป็นนักมวยปล้ำหญิงประจำของสมาคม NWA ก็มีแค่มิสตาเคทกับตัว Samantha Star นี่แหละส่วนอีก2คนอันนี้เราขออนุญาตบอกเลยนะคะว่าเป็นนักมวยปล้ำหญิงที่ไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันเพียงแค่เอามาเติมให้แมตช์มันดูคนเยอะๆเฉยๆเท่านั้นเองแล้ว2คนนี้เนี่ยโมเมนตัมก็ไม่ได้แตกต่างกันมากฝีมือก็โอเคไม่ได้มีอะไรที่น่าโดดเด่นจนเป็นนัยสำคัญขนาดนั้นเหมือนกันนะคะแต่ตัวของ Samantha Star เนี่ยมีภาษีดีตรงที่ว่าเป็นลูกหลานของนักมวยปล้ำหญิงรุ่นใหญ่อย่าง Baby Doll นะคะก็เข้าใจได้ว่าทำไมถึงได้ชนะแล้วก็ได้สิทธิ์ไปในแมตช์นี้นะคะก็โอเคเพราะงั้นไม่ต้องไปเหนื่อยสืบหรือว่านั่งเดาให้เสียเวลาแล้วนะคะว่าผู้ท้าชิงคนถัดไปที่ Kenzie Paige จะต้องเจอเนี่ยจะเป็นใครก็คนนี้นี่แหละ ทีนี้มาต่อกันที่แมตช์ที่ 2 กันบ้างดีกว่านะคะกับแมตช์ชิงแชมป์โลกแท็กทีมหญิง NWA นะคะสำหรับผลของแมตช์นี้เนี่ยทีม Pretty Empower ของ Ella Envy และ Kylie Page สามารถเอาชนะทีมของนาตาเลียมาโควาและ Taylor Rising ไปได้นะคะโดยที่ Kylie Page เนี่ยได้จับ Taylor Rising ใส่ท่า Code Red จนสามารถจับกดจนนับถึง 3 ไปได้นะคะทำให้ทีม Pretty Empower ของ Ella Envy และ Kylie Page กลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้แล้วก็ยังคงสามารถรักษาแชมป์โลกแท็กทีมหญิง NWA ของตัวเองเอาไว้ได้เหมือนเดิมนะคะคือก่อนที่จะเริ่มทำการปล้ำในแมตช์นี้นะคะคือต่อให้ถึงแม้ว่านี่จะเป็นแมตช์ชิงแชมป์ป้องกันแชมป์ก็เถอะความจริงจังมันระดับนั้นก็เถอะแต่ว่าก็มีวายที่นักมวยปล้ำหญิงทั้ง4คนและ2ทีมในแมตช์นี้เนี่ยจะทำการประชันชุด costume ฮาโลวีนของตัวเองก่อนว่าของใครสวยกว่ากันเลิศกว่ากันฉ่ำกว่ากันเพราะงั้นเราจึงสามารถรับรู้แล้วก็สามารถคาดหวังได้เลยนะคะตั้งแต่วินาทีนั้นว่า mood and tone ของแมตช์นี้เนี่ยมันจะออกมาประมาณไหนก็คือมันไม่จริงจังนั่นแหละอย่าไปเอาอะไรกับมันมากเลยแต่ต้องขอบอกจริงๆนะคะว่าชุดคอสเพย์โจ๊กเกอร์กับฮาร์ลีควินของทีมนาตาเลียกับเทเลอร์เนี่ยดูดีจริงอะไรจริงนะว่าไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเล่นเอาทีมแชมป์แบบ Pretty Empower อ่ะดูหมองกว่าไปเลยคือถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยเราก็คงจะไม่เอาขึ้นปกรายการ Wrestling Mode เทปนี้ด้วยหรอกนึกออกใช่ไหมนั่นแหละฮะกลับเข้าเรื่องของเรากันดีกว่า performance การปล้ำในแมตช์นี้ก็จัดว่าอยู่ในระดับที่โอเคเลยนะคะเป็นแมตช์แท็กทีมที่พอใช้ได้เคมีร่วมกันบนเวทีระหว่างทีมของนาตาเลียกับเทเลอร์แล้วก็ทีมของเอลล่ากับไคลี่เนี่ยนับว่าไม่ได้มีมากเท่าที่ควรนะคะจนสามารถรังสรรค์แมตช์นี้ให้ออกมาเป็นแมตช์ที่ดีเลิศประเสริฐศรีอะไรขนาดนั้นได้นะคะแต่เราก็มีความรู้สึกว่าเคมีระหว่างนาตาเลียกับเทเลอร์ในฐานะของคู่หูแท็กทีมกันเนี่ยอันนี้เราจัดว่าใช้ได้เลยนะถึงแม้ว่ามันจะเป็นทีมที่เพิ่งจะตั้งขึ้นมาใหม่แบบสดๆร้อนๆหรือไม่ก็อาจจะสามารถพูดได้ว่ามันตั้งขึ้นมาแบบลวกๆเพื่อให้มีผู้ท้าชิงของแชมป์เส้นนี้เฉยๆก็ยังได้เลยนะคะในเมื่อลีกแท็กทีมหญิงของสมาคม NWA ในตอนนี้เนี่ยมันช่างตื้นเขินซะยิ่งกว่าอะไรดีอีกอะแต่ถึงอย่างนั้นนะคะเรายอมรับนะว่าเราก็ยังอยากเห็นนาตาเลียกับเทเลอร์สองคนนี้ในฐานะของคู่หูแท็กทีมต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะเพราะว่ารูปลักษณ์ภายนอกอะไรก็ดูเข้ากันได้ดีการปล้ำบนเวทีร่วมกันก็จัดว่าใช้ได้เลยคือเราไม่อยากให้มันกลายเป็นว่าพอพลาดท่าจากการชิงแชมป์ในครั้งนี้แล้วแตกทีมไปเลยอ่ะคือ แน่นอนว่ามันน่าจะไม่เป็นผลดีกับทั้งลีกแท็กทีมหญิงของสมาคม NWA แล้วก็รวมไปถึงตัวของนักมวยปล้ำหญิงทั้งสองคนนี้เองด้วยนะคะเพราะงั้นเราคาดหวังที่จะได้เห็นความคืบหน้าแล้วก็พัฒนาการของทีมนี้นะคะส่วนผลลัพธ์ของแมตช์นี้ก็เป็นอะไรที่น่าจะคาดเดากันได้อยู่แล้วนะคะในเมื่อทีมของนาตาเลียกับเทเลอร์เนี่ยเป็นทีมที่เพิ่งจะเกิดใหม่แต่ทีมของเอลล่ากับไคลี่เนี่ยเป็นทีมที่ก็อยู่มานานแล้วอะเนาะอยู่มานานจนถึงขั้นมันมีเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2เวอร์ชันอะไรแบบเนี้ย เพราะงั้นต่อให้ทั้ง2ทีมเนี่ยจะมีลูกเล่นตุกติกขี้โกงแล้วก็เล่นทีเผลอที่ค่อนข้างจะคล้ายกันก็เถอะด้วยความที่มันเป็นทีมฝ่าย heel หรือว่าฝ่ายอธรรมกันทั้งคู่นะคะแต่เพราะว่าชั่วโมงบินในฐานะคู่แท็กทีมที่ยาวนานกว่าของทีม Pretty Empower จึงทำให้สามารถคว้าชัยชนะแล้วก็ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้แบบไม่ยากเย็นแสนเข็ญเลยนะคะคือแมตช์นี้เนี่ยแทบจะไม่มีอะไรซับซ้อนเลยทีนี้เราอยากจะขอพูดถึงตัวของ Taylor Rising กับ Kylie Page เพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะคะไหนๆก็ได้โอกาสมาพูดถึงนักมวยปล้ำหญิงลีกหญิงของสมาคม NWA ทั้งทีแล้ว แล้วก็ในเมื่อแมตช์นี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรให้พูดถึงมากอยู่แล้วด้วยนะคะซึ่งเราจะขอเริ่มที่ตัวไคลี่ก่อนเลยก็แล้วกันโอเคเรามีความรู้สึกว่าไคลี่เนี่ยไม่ได้เป็นนักมวยปล้ำหญิงที่แย่นะเธออายุยังน้อยยังต้องการประสบการณ์แล้วก็ชั่วโมงบินอีกมากเลยแหละและเรายังมีความรู้สึกว่าเธอเนี่ยยังอยู่ภายใต้เงาของคนที่เป็นพี่สาวอย่างเคนซี่เพจที่ณตอนนี้เนี่ยเป็นถึงแชมป์โลกหญิง NWA ไปแล้วนะคะดังนั้นเธอจำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองให้คนดูอย่างเราๆเนี่ยได้เห็นด้วยการพยายามก้าวข้ามความเป็นน้องสาวของเคนซี่เนี่ยไปให้ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าหากว่าตัวของสองพี่น้องเพจแล้วก็ทีม Pretty Empower เนี่ยตั้งใจจะปักหลักอยู่กับสมาคม NWA ไปสักพักใหญ่ๆไม่แน่นะคะเนื้อเรื่องมิตรภาพระหว่างเพื่อนแล้วก็สายสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องตรงนี้เนี่ยมันอาจจะกลายมาเป็นวัตถุดิบชั้นดีในการ build up storyline ที่น่าสนใจในอนาคตก็เป็นไปได้นะคะอันเนี้ยน่าลุ้นว่ามันมี potential ที่จะออกมาดีเพราะเมื่อพูดถึงการ build up story อะไรต่างๆนานาเนี่ยฝั่งหลีกหญิงของสมาคม NWA ก็นับว่าไม่ได้ด้อยเลยนะคะไม่ได้ด้อยเลยแต่ว่าของแบบนี้เนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาแหละดังนั้นเราจะขอค่อยๆดูมันต่อไปกันแล้วกันนะคะว่าจะพอมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้วเราควรจะตั้งความคาดหวังของตัวเองเอาไว้ที่ตรงไหน ส่วนเทเลอร์อันนี้เนี่ยเราไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าสมาคม NWA เซ็นเทเลอร์เข้ามาเป็นนักมวยปล้ำหญิงของตัวเองแล้วหรือยัง เพราะเราเห็นหน้าค่าตาเธอเนี่ยค่อนข้างจะบ่อยอยู่นะคะทั้งในรายการรายสัปดาห์แล้วก็ศึกใหญ่ของสมาคมนี้เลย ตอนแรกเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะเฉยๆกับเธอนะ เราแอบแซวว่าเธอเป็นเทเลอร์รุ่งริ่งด้วยซ้ำไปนะคะเพราะว่ากลิ่นความเป็นตัวนอนเนี่ยมันโชยมาจากตัวเธอแรงมากเลยแหละ แต่เรามีความรู้สึกว่าพอดูไปดูมาแล้วเนี่ย เธออาจจะมีแววรุ่งเหมือนกับนามสกุลไรซิ่งของเธอก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าฝีมือในการปล้ำบนเวทีก็จัดว่าใช้ได้ ลุคก็จัดว่าใช้ได้หน้าตาสะสวยนะคะ แล้วก็ดูมี charisma อยู่พอสมควร ถ้าจับปั้นดีๆเนี่ยก็น่าจะกลายมาเป็นนักมวยปล้ำหญิงที่มีศักยภาพคนหนึ่งแบบครบเครื่องรอบด้านอะไรแบบนี้ได้นะคะสำหรับสเกลสมาคมมวยปล้ำระดับ NWA นะ แต่ถ้าสเกลใหญ่กว่านี้อย่าง AEW หรือว่า WWE อะไรแบบนี้เราก็ไม่รับประกันเหมือนกันนะคะ เพราะว่าทุกที่เขาก็ require คนไม่เหมือนกันนะเนาะแต่เอาเป็นว่าถ้าหากว่ายังไม่ได้จับนักมวยปล้ำหญิงคนนี้เซ็นสัญญาเข้าสมาคมเนี่ยเราก็อยากให้เซ็นเข้ามานะเพราะว่าเธอน่าจะกลายมาเป็นกำลังหลักในลีกหญิงของสมาคมนี้ได้เป็นอย่างดีเลยแหละ เอาละฮะก่อนที่เราจะโยกย้ายไปพูดถึงแมตช์ถัดไปแวะมาให้คะแนนกันก่อนก็แล้วกันเนาะ เพราะฉะนั้นเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ 2.75 ดาวด้วยกันนะคะ สุดท้ายแต่ว่าไม่ท้ายสุดนะคะอีกแมตช์หนึ่งนั่นก็คือแมตช์ชิงแชมป์โลกหญิง NWA ระหว่างเคนซี่เพจกับรูติเจนั่นเองนะคะและสำหรับผลของแมตช์นี้เคนซี่เพจสามารถเอาชนะรูติเจไปได้นะคะโดยการจับรูติเจเนี่ยใส่ท่าเคนซี่คัตเตอร์จนสามารถจับกดจนนับถึง 3 ไปได้นะคะทำให้เคนซี่เพจเนี่ยกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้แล้วก็ยังคงสามารถรักษาแชมป์โลกหญิง NWA ของตัวเองเอาไว้ได้เหมือนเดิมนะคะอ่ะแมตช์นี้เนี่ย mood and tone ของแมตช์จะต่างกับแมตช์เมื่อกี้นี้แบบลิบลับเลยนะคะคือมันไม่มีความทีเล่นทีจริงละอันนี้จริงจังแบบจริงจังเลยตั้งแต่ต้นจนจบนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะคะแมตช์มันก็ควรจะจริงจังตามความสำคัญของตัวแมตช์ที่เป็นการชิงแชมป์ป้องกันแชมป์โลกหญิงเลยอะนะคะซึ่งมันแอบน่าเสียดายอยู่เรื่องเดียวเพียงเท่านั้นเลยนะคะคือความยาวของแมตช์ที่มันไม่ได้มากเท่าไหร่อ่ะก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่า ดูแมตช์นี้ไปได้สักพักจนเครื่องติดแล้วแต่ว่ามันยังไปไม่สุดมันยังไม่เต็มอิ่มแมตช์ก็ดันจบแล้วนะคะคือปัญหาที่หนักหนาสาหัสมากๆอย่างหนึ่งของสมาคม NWA เลยนะคะคือการที่ในหนึ่งศึกใหญ่เนี่ยมันมี match card มากจนเกินไปจนทำให้กลายเป็นว่าแต่ละแมตช์เนี่ยมันมีเวลาที่จำกัดมากๆเลยนะคะทั้งที่มันสามารถเป็นแมตช์ที่ยาวได้มากกว่านี้แล้วมันก็ควรจะยาวมากกว่านี้ด้วยซ้ำอ่ะคือมันเหมือนกับว่าสมาคม NWA อ่ะพยายามจะจับยัดนักมวยปล้ำทั้งชายแล้วก็หญิงที่มีทั้งหมดเนี่ยเข้ามาอยู่ในหนึ่งศึกใหญ่ให้ได้ไม่ว่าจะต้องใช้กี่แมตช์เพื่อกระจาย airtime ของนักมวยปล้ำทั้งหมดที่ว่าก็ตามนะคะซึ่งคือมันก็โอเคแหละที่เขาอยากจะให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมอยากให้ทุกคนได้มี airtime แต่ว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นในทุกๆศึกก็ได้ไหมความจริงมันก็แบบ ถ้าศึกนี้คุณขึ้นแล้วศึกต่อไปอีกคนขึ้นบ้างผลัดกันอะไรแบบนี้ได้ไหมล่ะ นั่นแหละฮะมันก็เลยทำให้7นาทีของแมตช์นี้เนี่ยมันไม่เพียงพอต่อความดูเดือดเข้มข้นแล้วก็จัดจ้านของการปะทะกันระหว่างนักมวยปล้ำหญิงทั้งสองคนนี้เลยนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าจะให้พูดกันตามผลงานที่เราเห็นภายใน7นาทีนี้นะเราถือว่าทั้งเคนซี่แล้วก็รูตี้เนี่ยทำผลงานออกมาได้น่าประทับใจพอสมควรเลยนะคะคืออันดับแรกเลยเนี่ยเมื่อดูจากรูปการแล้วนะคะก่อนที่จะดูแมตช์นี้อีกด้วยซ้ำไปนะเราคิดว่ายังไงเนี่ยรูตี้ก็มาเป็นทางผ่านให้เคนซี่อย่างแน่นอนยังไงยังไงก็มานอนเพราะยังไงเคนซี่ก็ยังไม่มีทางแพ้หรือว่าเสียแชมป์เส้นนี้ง่ายๆหรอกฮะด้วยปัจจัยหลายๆอย่างประกอบเข้าด้วยกันนะคะตั้งแต่เรื่องที่ว่าแชมป์ในสมาคม NWA เนี่ยส่วนมากถือแล้วถือยาวไม่ถือกันสั้นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งแชมป์โลกนะคะเคนซี่เองก็เพิ่งจะได้แชมป์มาไม่มีทางเสียในเร็ววันหรอกแล้วรูตี้เองก็เป็นคู่ต่อสู้ที่ไม่ได้มีความเป็นภัยคุกคามต่อการถือแชมป์ของเคนซี่ด้วยนะคะเราก็เลยคิดว่าแมตช์นี้เนี่ยมันน่าจะไม่ได้มีอะไรไปมากกว่าการแค่โอเครูตี้มานอนให้เคนซี่แล้วจบแค่นั้นเลยแต่ว่าพอเข้าจริงแล้วเนี่ยเฮ้ยตัวแมตช์มันออกมาดีกว่าที่คิดนะมันไม่ได้เป็นแมตช์การปล้ำแบบลวกๆง่ายๆให้แชมป์ออกมายำคู่ต่อสู้ no name เละแล้วจบกันไปอย่างที่เราได้ตั้งความคาดหวังเอาไว้ในตอนแรกเลยนะคะแต่ว่ามันเป็นการต่อสู้ที่มีความสมน้ำสมเนื้อได้งัดโมเมนตัมกันไปกันมามี spot ให้ได้ลุ้นให้ได้เชียร์กันอยู่มากมายเลยคือจัดว่าสนุกเลยแหละฮะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันมีหลาย spot มากเลยนะที่ทำออกมาได้แบบว่าดีมากทั้งมีท่าสวยๆหรือว่าท่าที่ดูเสียวๆอะไรพวกนี้อะนะฮะคือต่อให้มันจะเป็นแมตช์ที่ไม่ได้ยาวมากอะ7นาทีแต่มันก็ยังสามารถยัดอะไรพวกนั้นเข้ามาในแมตช์นี้ได้ เยอะอยู่พอสมควรเลยอ่ะเพราะงั้นเราก็เลยรู้สึกประทับใจนะตัวของเคนซี่ตั้งแต่ได้แชมป์โลกหญิง NWA มาไว้ในมือของตัวเองเนี่ยก็ดูมีออร่ามีรังสีของความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะดูสมมาตรมากขึ้นดูนิ่งขึ้นดูสุขุมขึ้นดูเท่ขึ้นซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเลยทีเดียวนะคือตอนนี้เราสามารถที่จะมองเคนซี่ด้วยความซีเรียสได้แล้วอ่ะไม่ใช่เด็กอ่อนหัดเด็กอมมือเหมือนเมื่อปี2ปีก่อนที่เราเคยดูแล้วในแมตช์นี้แน่นอนนะคะว่าเธอก็ได้โชว์ให้เห็นว่าเธอเป็นแชมป์ที่ dominant แค่ไหนนะแต่ว่าในขณะเดียวกันอันนี้เนี่ยเราชอบมากเลยในขณะที่เคนซี่ก็มีความ dominant ของแชมป์อยู่แต่ว่าก็ให้โอกาสรูตี้เนี่ยได้ showcase ตัวเองเหมือนกันนะคะซึ่งรูตี้ก็จัดว่ามีฝีมือที่ใช้ได้นะคะในแมตช์นี้เนี่ยคือได้โชว์ของอยู่พอสมควรเลยแล้วก็เป็นของที่ดีซะด้วย spot ส่วนมากในแมตช์นี้ที่เราดูแล้วรู้สึกว้าวก็มาจากเธอนี่แหละคืออันที่จริงแล้วเนี่ยเราแอบเห็นแล้วล่ะฮะว่านักมวยปล้ำหญิงคนนี้เนี่ยน่าสนใจอยู่พอสมควรนะอายุน้อยแต่ว่าทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิดเยอะเลยซึ่งเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าสมาคม NWA เนี่ยเซ็นรูตี้เข้ามาอยู่ในสมาคมแล้วหรือยังแต่ถ้าหากว่ายังเราก็อยากให้เซ็นเข้ามาเหมือนกับที่อยากให้เซ็นเทเลอร์ไรซิ่งนะคะเราคิดว่าเธอคนนี้เนี่ยน่าจะกลายมาเป็นกำลังสำคัญของลีกหญิงสมาคม NWA ในอนาคตได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดจะบอกว่าถ้าไม่ตายตอนจบของเคนซี่คัตเตอร์เนาะคือความจริงมันก็ botch มันก็พลาดนั่นแหละมันควรจะจับหัวของคู่ต่อสู้แล้วก็ดึงลงมาเป็นคัตเตอร์ถูกไหมแต่ว่าอันนี้เหมือนจับหัวไม่มั่นแล้วดันไปกระชากวิกยายรูตี้แทนอ่ะคือแม่งดูซาเวจมากนะแต่แบบสงสารรูตี้อ่ะเพราะว่าโดนกระชากวิกจนหน้าฟาดแรงมากเลยอ่ะ เอาละฮะเพราะฉะนั้นเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่3ดาวถ้วนด้วยกันนะคะ ในช่วงท้ายของรายการนี้เราก็คงจะไม่มีอะไรเหลือให้พูดมากนะคะนอกจากจะบอกว่าสังเกตกันหรือเปล่าว่าในช่วงกลางรายการที่เราได้ทำการ recap แล้วก็รีวิวไปเนี่ยมันมีอะไรที่แปลกหูแปลกตาสำหรับคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกๆคนไปหรือเปล่าเพราะว่าอันที่จริงแล้วนะคะในช่วงทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยเรา ดำเนินรายการไปโดยที่ไม่มีสคริปต์แบบว่าตายตัวเหมือนกับเทปที่ผ่านๆมาเนาะคือถ้าหากว่าใครได้เคยดูเบื้องหลัง รายการนี้ของเราอ่ะน่าจะรู้ว่าเรามีสคริปต์ที่ต้องอ่านในแต่ละเทปที่ค่อนข้างจะเป๊ะแบบคำต่อคำเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลาในการอัดเทปแล้วก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในขั้นตอนกระบวนการถัดๆไปของการทำรายการเนาะแต่ทีนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าการทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆมันไม่ค่อยจะส่งผลดีกับเราสักเท่าไหร่นักคือจะบอกว่ามันไม่ได้ทำให้เรามีพัฒนาการในการพูดที่ดีขึ้นก็ว่าได้แหละคือใช่อะเราอ่านสคริปต์เก่งแต่เราก็พูดไม่เก่งเหมือนเดิมนั่นแหละเราก็เลยคิดว่าเราควรจะเปลี่ยนแปลงอะไรตรงนี้ลองทำอะไรใหม่ๆลองท้าทายตัวเองด้วยการทำอะไรใหม่ๆบ้างนะคะซึ่งเดี๋ยวเร็วๆนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่ว่านี่จะเป็นก้าวแรกจะเป็น step แรกของการทำอะไรใหม่ๆของเรานะคะนั่นก็คือการเริ่มที่จะอัดรายการแบบใช้เป็น bullet point แทนที่จะเป็นสคริปต์แบบเต็มๆนะคะถ้ายังไงคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังมาจนถึงตรงนี้เนี่ยสังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงแตกต่างออกไปแล้วมันดีหรือไม่ดีอะไรยังไงเนี่ยอยากจะให้รบกวนช่วยแสดงความคิดเห็นกันมาหน่อยก็แล้วกันเนาะเราจะได้รู้ว่าเราควรที่จะปรับปรุงแก้ไขตรงไหนอะไรยังไง และก่อนที่จะจากกันไปนะคะเราก็ต้องขอแวะมาขอบคุณสำหรับสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะที่ได้กดสมัคร YouTube Membership เข้ามาเนาะไม่ว่าจะเป็นสมาชิกในระดับลูกแมวแมวบ้านหรือว่าแมวป่าก็ตามนะคะเพราะว่าพวกคุณเนี่ยคือท่อน้ำเลี้ยงหลักของช่องเรารายการเราเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับการสนับสนุนตลอดมาที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้แล้วก็รวมไปถึงในอนาคตภายภาคหน้าด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็รับฟังนะคะสามารถติดตามรับชมแล้วก็รับฟังรายการ Wrestling Mode ได้ทางช่อง YouTube The Catbian นั่นเองนะคะแล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการ Wrestling Mode ได้ทาง Facebook แล้วก็ Twitter The Catbian เช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง The Catbian นะคะก็สามารถกดติดตามได้เลยเพื่อไม่ให้พลาดทุกตอนใหม่ๆของรายการ Wrestling Mode นั่นเองนะคะและสำหรับใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนให้ The Catbian สามารถผลิตรายการที่มีคอนเทนต์คุณภาพดีๆแบบนี้ออกมาได้อีกก็สามารถสนับสนุนได้นะคะโดยการ Donate ผ่านทางบัญชีธนาคารแล้วก็ทาง True Money Wallet นั่นเองนะคะล่าสุดเลยถ้าหากว่าอยากจะสนับสนุนกันแบบต่อเนื่องสามารถทำการกดสมัครสมาชิก YouTube Membership ของช่องเราเข้ามาได้นะคะอย่างที่เราได้บอกไปเมื่อกี้นี้เนาะยังไงถ้าเกิดว่าสนใจเพราะว่ามันมีหลายระดับด้วยกันลองกดเข้ามาเช็ครายละเอียดกันก่อนได้นะคะถ้าหากว่ากดเข้ามาให้กันเนี่ยเราจะรู้สึกขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในเทปหน้าสวัสดีค่ะ